หลังจากที่งดไปหลายเดือน ในวันพฤหัสบดีที่ สาม และวันศุกร์ที่ สี่ เมษายนนี้ ตลาดนัดดาราจะกลับมาอีกครั้งตามคำเรียกร้อง งานนี้พระอาจารย์อลงกตแห่งวัดพระบาทน้ำพุจะมารับบิณฑบาตและนำยอดข้าวมาขาย เพื่อนำเงินไปช่วยเหลือบริจาคให้เด็กกำพร้าที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี มาร่วมทำบุญกันที่อาคารมาลีนนท์ตั้งแต่เวลา สิบโมงเช้าถึงเวลาบ่ายสามโมงนะคะ ส่วนข่าวดีของสีสันบันเทิงวันนี้ เราขอเริ่มกันที่เหตุการณ์สำคัญที่สุดในชีวิตของทาสแก้ว พระเอกเคนภูภูมิที่รับรองว่าดูแล้วมีน้ำตาซึมแน่นอนค่ะ
แฟนคลับพระเอกเคนภูภูมิก็เฮกันได้เลยค่ะ เพราะล่าสุดหนุ่มเคนถึงจุดสูงสุดของชีวิตลูกผู้ชายแล้ว โดยสละทางโลก เข้าพิธีบวชทดแทนพระคุณพ่อแม่ในละครเรื่องลูกทาสหลังจากที่ได้เป็นไทแล้ว ฉากนี้หนุ่มเคนสวมบทเจ้าแก้วได้น่าชื่นชม สงบนิ่งระลึกถึงพระคุณแม่พี่เจี๊ยบปวีนาที่ยอมสละชีวิตเพื่อลูก เป็นซีนดราม่าที่เคนปล่อยพลังการแสดงสุดชีวิต เพราะกว่าจะได้เป็นไทและได้ห่มผ้าเหลืองแบบนี้ ชีวิตเจ้าแก้วต้องสูญเสียคนรอบข้างมาไม่น้อย รวมไปถึงความช่วยเหลือของคุณน้ำทิพย์ผู้เป็นที่รักยิ่ง ห้ามพลาดเด็ดขาดกับการแสดงดราม่าที่ยากที่สุดของหนุ่มเคน คืนวันจันทร์และอังคารนี้ดูแล้วลุกขึ้นยืนปรบมือกันแน่ๆค่ะ
ก็เล่นยากนะครับ ก็จริงๆ dialogue แรกๆก็จะร้องไห้แล้วพอก็กั้นกั้นกั้นไปเรื่อยๆอะครับ <laughs> ก็ยากเหมือนกันรู้สึกว่าก็ได้ทำอะไรหลาย ๆ อย่างดีเรื่องนี้สำหรับเรื่องนี้ครับ ฝากลูกทาสด้วยกันนะครับ ผมก็จะได้เห็นเคนในหลายหลากหลายรูปแบบครับผมยังไงก็ฝากด้วยกันครับ